นี่มันวิชาอะไรเนี่ย
กระบี่กระบองกระบองไงพ่อ
โอ้ ไปเรียนอะไรมา
ก็เรียนมาจากสำนักนี้
ปวดหัวเลยเนี่ย
ท้าวสุทัศน์ฟังอาจโอรส
โอ้ ย
สวยแล้วน้องเอ้ย
วิชาอย่างนี้เลย
พระหัตถ์บรมนาถตรัสพ้องในห้องสีโปรดกระทืบ
พ่อไม่ชอบใจเลย ทำยังไงดีอะพี่ แม่
โหดมากเลยนะเนี่ย
บาทาแล้วพาที
โอ้คืออย่างนี้ดูสิ
อย่าอวดดีเลยกุมารไม่พอใจ
มันเป็นวิชาที่ที่อุตส่าห์ไปฝึกฝนมาตั้งนานจะ
ฟัง อารมณ์
แต่เสด็จพ่อไม่ชอบใจเลย
ปีพาดละครเพลงเป็นนักเลงเหล่า เล่นของมาแต่พวกคุณผู้หญิงที่ในวัง มันก็ยังเรียนได้
งานเข้าแล้วเสด็จพี่
ไม่ชำนาญ ในวิชา
พ่อไม่ชอบใจเราแล้ว
ต้อง
พ่อ
หัวตะ
ยังไง
เป็นกษัตริย์
ไม่น่าเสียใจเลย
พระ พิจารณา เรียน
พ่อนะคะ
ครับ
ด้วย
พ่อกินอะไร
ผู้กาลีมีแต่จะขายหน้า ช่างชั่วช้าจริตผิดวิสัยจะให้อยู่เวียงวังก็จะไร
ในที่สุด โอกาสก็เป็นของเราแล้วสำเร็จแล้ว
จอบแต่สักคอโศกเสียจากเมือง
เฮ้ยใช่เหรอ ใช่ เสด็จพี่
เราเสียใจมากเลยเนี่ยเสด็จพ่อเสด็จแม่ไม่ปลื้มเราเราจะ
นั่นสิ
เห็นพี่
แต่มันเป็นโอกาสที่เราไม่เรามานั่งในตรงจุดนี้นะเสด็จพี่
ว่ะเพิ่ม
แล้ว
เฮ้ยมันไม่ใช่ เรานี่จะสวยแล้วปฏิเสด็จพ่อเป็นบ้าไปแล้วเห็นไหมน่ะ เราจะอยู่กันไม่ได้แล้วเมืองนี้เราจะต้อง
แล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนกันดีเสด็จพี่
เราจะต้องไปตายอันดับหน้าแล้วกันน้องเอ้ย
เราอยู่ที่เมืองนี้ไม่ได้แล้ว
ไป
เอ้ย จะจับบทบุตรพราหมณ์สามมานพ ได้มาพบคบเล่นเป็น สหาย คนหนึ่งชื่อโมราปรีชาชาย มีแยบคายชำนาญในการ กล เอาฟางยามาผูกสำเภาได้ แล้วเล่นไป ในจังหวัดไม่ขาด สน คนหนึ่งมีวิชาชื่อสานนท์
เที่ยว
ร้องเรียกฝนลมได้ดังใจ จง คนหนึ่งนั้นมีนาม
เสียใจเหลือเกินน้อง
พรามวิเชียนเที่ยวร่ำเรียนสงคราม
นึกเลยว่าเรา
นี่เราก็เดินทางมาไกลแล้วเสด็จพี่
ตาม ประสงค์
โอ้
ถือธน
ที่เรียนมานี่เราเสียมากเลยเสียเวลาเปล่ามากเลย
ูสู้ศึก นึกทนง
อุตส่าห์ฝึกฝนมาตั้งนาน
เสียค่าเถิม
ไม้จะปลงชีวา
ครับที่แล้วให้ไปหมดหรือยังเนี่ย ใช่
ปัจจา
พอ
ม
เอาตายนะเรามากินเที่ยวกันหมดแล้วเนี่ย
ิตร ธนูนั้นลั่นที ละเจ็ดลูกไม้ให้ถูกที่ตรงไหน
เราก็เดินทางมาไกลเนี่ยเดี๋ยวเราพักเหนื่อยตรงนี้กันก่อนนะพี่จะทำ
ก็ไม่ ผิด ล้วนแรกรุ่นร่วมรู้
ที่รบกวน
กินอะไรกันหรือยังน้องเอ้ยเมื่อกี้ยังไม่ได้กินอะไรเลย
คู่ชีวิต
เมื่อกี้เราสั่งกะเพราไข่เยี่ยวม้าไปแล้วครับ
เคยไปเล่นเป็นนิด
โอ้ไข่เยอะมากพี่ไม่ค่อยชอบ
ที่เนิน
พี่ชอบอะไรวะ
พี่ชอบไข่ดาว
ทราย
เอาเป็นมันๆหน่อย
เอ๊ะท่านพี่ทั้งสองเห็นสองคนที่ทรายนั่นไหม
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
นี่
เห็นสองคนที่เนินทรายนั่นไหมดูท่าทางไม่เหมือนชาวบ้านทั่วไปเลย
งั้นเราลองเข้าไปถามดีกว่าว่าเป็นใครมาจากไหน ท่านทั้งสองเป็นใครหรือทำไมมานั่งที่ใต้ต้นไทรแห่งนี้ ดูท่าทางจะไม่ใช่ชาวบ้านที่ผิดวิสัยที่จะมาอยู่ที่นี่
อ๋อ อ๋อเรานี่ก็เป็นพี่น้องกัน น้องน่ะชื่อศรีสุวรรณส่วนเรานี่พระอภัยมณี แต่เสด็จพ่อ ชื่อ
ส่งไม่ปลื้ม
ทรงไม่ปลื้ม
ท่านท้าวสุทัศน์
ท่านท้าวสุทัศน์ท่านไม่ปลื้มเพราะว่าเราไปเล่าเรียนวิชากระบี่กระบองแล้วก็ปีมาก็เลยไล่ออกมาจากเมือง ก็มาอยู่ตรงนี้แหละ
เอ อันวิชากระบี่กระบองที่พระอนุชาทรงเรียนนั้นก็พอฟังเป็นเหตุเป็นผลที่จะรักษาบ้านเมืองได้ แต่อันวิชาการเป่าปี่เป่าขลุ่ยนั้นโอ้ไม่อยากจะเซ่ ใช้แต่จะได้เกี้ยวพาราสีผู้หญิงอย่างเดียว
มาอีโท อะไรต่อ หาได้เป็นเช่นนั้นไม่ พระพี่เชษฐาเรา ไม่ใช่เรียนเป่าปี่เพื่อที่จะเกี่ยวพาราศีผู้หญิงเพียงแต่อย่างใดแต่มีกุศโลบายก็คือปี่นี้ ถ้าเป่าแล้ว
น้องใจเย็นๆไว้ไม่ต้องไปแสดงอะไรมากมายนักหรอก
ผมยังพูดไม่จบเลยพี่ เป่าแล้วคนจะนอนหลับหรือไม่ก็ถึงเสียชีวิตได้นะครับ
ขนาดนั้นเลย
โอ้นะ มันก็ประมาณไหนอะเอาเลยนอกบทเลย
พี่อย่าชวนผมลืมบทสิ
ถ้าฤทธิ์ของปี่พระอภัยมีเช่นนั้นทรงแสดงให้พวกเราประจักษ์ด้วยเถิด
พอถ้าท่านทั้งสามต้องการเช่นนั้นก็ จะทำให้ดูกันแล้วกันนะ
ในเพลงปีว่าสามปีพรามเอ๋ยช่างไม่เคยชมชิด พิสมัย ถึงร้อยรถบุพาสุมาลัย จะชื่นใจเหมือนสตรี ไม่มีเลยพระจันทร์จรสว่างกลางพยมไม่เทียบชมนางงามเจ้าพรามเอ๋ย แม้ได้แก้วแล้วจะคอย ประคองเคยถนอมเชยชมชมพระโลมลาน จะกล่าวถึงอสุรีที่เสือน้ำอยู่ท้องถ้ำวังวนชลสายได้เป็นใหญ่ในพวกปีศาจพรายสกลกายโตใหญ่เต่าอัยราตะวันเย็นขึ้นมาเล่นทะเลกว้างเที่ยวอยู่กลางวารินกินมัจฉาช่วยชนะลากฟัดกับคุณมาราเป็นภักษานางมารสำราญใจ แล้วเล่นน้ำดำโดดโลดตะลึงเสียงพองพึ่งเพลงพ้นชนชะไหน เป่าใครฟังวังวนข้างต้นไทร พอนางได้ยินเสียงสำเนียงดังวิเวกแวววังเวงด้วยเพลงปีปวนหรือดีดานดินตะวินไหว เสน่หาอาวรณ์อ่อนกำลังเขาเคยฟังอาศัยสบายใจ
โอ้ ตั้งแต่เกิดมาเป็นยักษ์สวยๆไม่เห็นผู้ชายเลยน่ากินน่ากิน
เฮ้ยนั่นมันเพลงอะไร ฟังแล้วฉันก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่ามันดังมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเล่นเพลงนั้นมา ฟังแล้วมันคล้ายเสียงปี่ฟังดูเพราะดีลอย ฟังแล้วสมชื่อ
จ๊ะเอ๋
ใครเป่าปี่มาต้องหาให้
อะไรกันนักกันหนาเนี่ยพอเห็นหน้าเราก็เป็นลม ไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราต้องพากลับถ้ำทองแล้ว